สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า 68 นะคะ หน้า 68 เขาบอกว่าเขียนเข็มสั้นเข็มยาวแสดงเวลาตามที่กำหนดให้ค่ะ ข้อแรกนะคะ 15:20 น.นะคะ เราก็มาดูกันว่า 15 นาฬิกาเข็มสั้นเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้คือ 12 ค่ะ ก็ไล่ไป 13 14 15 นะคะ 15 จะอยู่ตรงเลข 3 นะคะ ถ้าเป็น 15 นาฬิกาเป๊ะๆเลยเนี่ย เข็มเขาจะอยู่ตรงเลข 3 นะคะ แต่ข้อนี้เขามี 20 นาทีมา ดังนั้นจะไม่ได้ตรงเลข 3 และจะอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ใช่ไหมคะ เข็มสั้นเขาเนาะ เพราะว่ามันคือ 20 นาทีนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 ต่อไปค่ะ เข็มยาวนะคะ 20 นาทีค่ะ ก็นับไปค่ะ 5 10 15 20 ดังนั้นเข็มยาวจะอยู่ตรงเลข 4 พอดีนะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 3 กับเลข 4 เข็มยาวอยู่เลข 4 ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 6:57 น.ค่ะ 6 นาฬิกานะคะ เข็มสั้นจะชี้ที่เลข 6 ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น 6:00 ตรงเนี้ยก็คือจะชี้ที่เลข 6 เลยนะคะ แต่ข้อนี้มี 57 นาที แสดงว่าเข็มสั้นต้องเกือบถึงเลข 7 แล้วเนาะ อยู่ระหว่างเลข 6 กับเลข 7 นะคะ ส่วน 57 นาทีค่ะ ถ้าครบ 1 รอบเนี่ยมันคือ 60 นาทีใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงเลข 11 เนี่ยก็จะเป็น 55 ใช่ไหมคะ เราอยากได้ 57 นาที เราก็นับไปอีก 2 ช่องเล็กค่ะ ก็คือบวก 2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 57 นะคะ แสดงว่าเข็มยาวของเขาจะชี้ที่เลข 6 เกือบเลข 7 นะคะ ส่วนเข็มสั้นก็จะเลยเลข 11 มา 2 ช่องเล็กแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 บอกว่า 0 นาฬิกากับ 6 นาทีนะคะ 0 นาฬิกาอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเข็มสั้นก็จะชี้ประมาณนี้นะคะ ส่วน 6 นาทีค่ะ ตรงนี้คือ 1 ช่องใหญ่คือ 5 นะคะ ส่วน 6 ก็จะเลยมาขีดเลข 1 นะคะ เข็มยาวก็จะอยู่ตรงเลข 1 ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเราวาดนะคะ เราก็จะได้รูปประมาณนี้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 22นาฬิกา28 นาทีค่ะ 22 นะคะเราก็ไล่ไปเลยตรงนี้คือ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 นะคะ แสดงว่า 22 นาฬิกาเข็มสั้นจะชี้ตรงเลข 10 ใช่ไหมคะ ถ้า 22 นาฬิกาเป๊ะๆเนี่ยจะชี้ที่เลข 10 ใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้เขามี 28 นาทีเนาะ ดังนั้นเข็มสั้นจะชี้ระหว่างเลข 10 กับเลข 11 ใช่ไหมคะ เข็มสั้นเขาจะชี้ตรงนี้นะคะ ส่วนเข็มยาวค่ะ 28 นาที ถ้าตรงนี้คือ 30 เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น 25 นาทีนะคะ 25 นับไปให้ถึง 28 ก็อีก 3 ช่องนะคะ 25 บวก 3 ได้ 28 นะคะ ดังนั้นเข็มสั้นของเขาจะ อยู่ ระหว่างเลขเลยเลข 5 มา 3 ช่องนะคะ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 2นาฬิกา34 นาทีนะคะ ถ้า 2 นาฬิกาตรงเลยจะอยู่ตรงเลข 2 นะคะ แต่ข้อนี้เขาคือ 2 นาฬิกากับอีก 34 นาที ดังนั้นจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ระหว่างเลข 2 กับเลข 3 นะคะ เข็มสั้นอยู่ตรงกลางระหว่างเลข 2 กับเลข 3 นะคะ ส่วนเข็มยาวค่ะ 34 นาทีนะคะ ถ้าเป็นตรงกลางตรงนี้คือ 30 ถ้าเราอยากได้ 34 เราก็บวกไปอีก 4 ช่องเล็กนะคะ ดังนั้นเข็มยาวเขาจะอยู่ เลยเลข 6 ไปอีก 4 ช่องเล็กนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 9 นะ ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ค่ะ 9นาฬิกา9นาทีนะคะ 9นาฬิกาก็คือถ้า 9นาฬิกาตรงเลยเข็มสั้นจะอยู่ตรงเลข 9 นะคะ แต่ข้อนี้เขามี 9 นาทีแสดงว่าเลยมานิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆเลย เข็มเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วน 9 นาทีนะคะ ถ้า 2 ช่องใหญ่ตรงนี้คือ 10 นะคะ 9 ก็จะถอยมา 1 ช่องเล็กนะคะ ดังนั้นเข็มยาวเขาจะอยู่เกือบถึงเลข 2 นะคะ เหลืออีก 1 ช่องจะถึงเลข 2 นะคะ สำหรับหน้า 68 นะคะ หน้า 68 ก็เรียบร้อยนะคะ